สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผม
I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would so anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you let me know. Anytime I see, you let me know. But I cannot see you let me go. I'm on my knees when I'm begging.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับไปดูคลิปกันเลยครับผม ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าซุยริว UR นั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ณเวลาที่ผมเปิดก็คือตี 4นั่นเองนะครับผม ก็ไม่ต้องสังเกตว่าทำไมผมถึงรีบๆนะครับเพราะว่าผมอัดตอนตี 4ผมก็คงพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคครับก็ผมก็ทำเอาคลิปนี้มาพากย์อีกทีนะครับผมโอเคครับก็รอบที่2กันเลยนะครับผม โอเคครับก็กดข้ามกันเหมือนเดิมสุ่มแบบรีบๆนั่นเองนะครับผม ลูกแก้วจะมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเหมานะครับผมโอเคครับรอบที่3ก็คงไม่มีใครอยากเหมาแล้วนะครับผม เพราะว่า เราต้องเดือนหน้าโบรอส UR ก็จะมาแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวข้อหลักของทีมปีศาจหรือว่าสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นศึกด่วนนะครับผม โอเคครับผม ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับผมรอบที่5กันเลย โอเคครับ มาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ลูกแก้วหินหรือหินพัฒนาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับก็น่าจะเกลือนะครับผมได้มาเป็นจีนัทนะครับผม รอบต่อไปมาดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า กดข้ามกันครับค้างนะครับรอบนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยได้โอเคครับได้เป็นหินและเป็นรังสีแห่งการบีบคั้นมากนะครับผมหรือก็คือซุยริวนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ID นี้ผมก็ยังไม่เคยมีนะครับผม ก็แน่นอนแหละครับผมก็เปิดตัวม่วงก็ไม่เคยจะได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับผม รอบต่อไป ตอนนี้หินมา1แล้วนะครับขาดหินอีก3และลูกแก้วอีก1นะครับผมเพื่อจะทำซุยริวนั่นเองนะครับผม ก็เกลือนะครับผมรอบต่อไปนะครับผมรอบที่8มาดูครับว่ารอบที่8ผมจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ดูเหมือนว่าจะ เกลืออีกแล้วนะครับผมแต่ว่าเศษไม่เกลือนะครับรอบเมื่อกี้ได้ตั้ง5เศษเลยนะครับผม โอเคครับผมรอบต่อไป ได้เป็นอะไรนะครับผม เกลืออีกแล้วนะครับผมมูเมงไรเดอร์2ตัวเลยนะครับผมเอ้ยครับผมรอบต่อไปรอบที่11หรือเปล่านะครับผม รอบที่10นะครับขออภัย ได้มาเป็นเจนอตอีกแล้วนะครับผมและเศษซุยริวอีก4เศษนะครับผม รอบต่อไปครับผม เร็วนะครับ ก็จะเป็น กอริลลาไซบอร์กนะครับและ มูเมงไรเดอร์2ตัวนะครับผม รอบต่อไปกันเลยนะครับผมกดข้ามกันเหมือนเดิมสุ่มแบบรีบๆนั่นเองนะครับผม จะได้เป็นตัวอะไรได้เป็นบีดคิงนะครับผมและเบิ้ลเป็นฟูบุกินะครับผม รอบต่อไปกันเลยนะครับผมกดข้ามกันเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นนะครับผม ได้มาเป็นEI อังนะครับผม ตัวเดียวและกดข้ามกันเลยนะครับผม มาดูนะครับก็ได้เป็นหินพัฒนานะครับผมและ รังสีการบีบคั้นมากนะครับซุยริวอีกแล้วนะครับตัวที่2แล้วเนาะ โอเคครับผมก็ นั่นแหละครับผม กด สุ่มกันเหมือนเดิมนะครับผมรอบต่อไปรอบที่10 10 10 15นะครับผมก็นึกนานไปหน่อยนะครับขออภัยได้มาเป็นบอลทองนะครับผมรอบต่อไปรอบที่16แล้วนะครับผม ดูทรงแล้วน่าจะต้องเหมาตู้อีกแล้วนะครับผมสำหรับ ผมในเซิร์ฟ530นะครับผมโบรอสก็คงจะต้องไปรอ return เนาะ ก็คงต้องใช้เป็นข้ออัศวินจักรกลไปก่อนนั่นเองนะครับผม โอเคครับรอบนี้ได้เป็นอะไรหรือเปล่าขอหินเลยได้ไหม ก็เป็นเจนอนนะครับผม รอบสุดท้ายมาดูครับว่าจะได้ อะไรกันบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องเหมาตู้อยู่แล้วนะครับผม ก็ได้มาเป็นบอลทองและลีลี่2ตัวนะครับผมเอ้ยครับผมก็มารับของกันเลยดีกว่านะครับผมได้ซุยริว1ตัวนะครับเศษและลูกแก้ว3และลูกแก้ว1นะครับผมและเป็นหินพัฒนาอีก3นั่นเองนะครับผม โอเคครับเราก็มาอัพกันเลยนะครับผม โอเคครับผม เปิดรูปภาพนะครับบวก 7,000 7,000 นะครับผม และรูปสุดท้าย 7,000 นะครับผมและปลุกตื่นตัวละครกันเลยนะครับผม โอเคครับมาดู damage อะไรล่ะมาดู ulti นะครับผม ค่อนข้างที่เท่มากๆเลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมก็ว่าเท่มากๆนะครับซึ่งอยากได้อาวุธ3ดาวแต่ เอาการ์ดอาวุธผมยังไม่พอนะครับคงต้องไปรอ return นะครับผมสำหรับซุยริว โอเคครับผมก็ใส่แทนหมาเฝ้าบ้านไปเลยนะครับและค่อยเอาหมาเฝ้าบ้านแทน แทงท็อปมังสวิรัตนะครับ เพราะว่าผมจะรีหมาเฝ้าบ้านเพื่อปั้นซุยริวนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม